เซเว่น นาวิน กาฟิล สิบห้านาทีนะครับวันนี้ฝนก็ตกอีกรอบหนึ่ง ฝนตกครับ ท้องฟ้าดาดฟ้าเย็นๆลมเย็นๆดูกาฟิลครับคึกแล้ว ทำท่าแล้วครับจะ เขาเรียกอะไร กาฟิลจะ ตะขบเหยื่อแล้ว อ้าวมีนกมาร้องอยู่ดาดฟ้าด้วย ฝนตกครับวันนี้ฝนตก ฝนตกยังแฉะอยู่เลย พาเซเว่นมาเดิน อ้าวนกร้องนู่นครับนู่น แล้วก็ฟิวมาเดินดาดฟ้าเย็นเย็นเย็นไหมฟิว ฟิวเย็นไหมครับเย็นไหม เย็นไหม ทำท่าแล้วทำท่าแล้ว <laughs> เฮ้ย นกพูดได้ครับฟิว เออ อะไร เออไม่รู้เรื่อง ฟิวรู้เรื่องไหม ไม่ได้ไลฟ์นานนะครับ ไม่ได้ไลฟ์นาน เอาเอาอย่าทำน้องอย่าทำน้อง อย่าทำน้องอย่าทำน้อง บอกอย่าทำน้อง อ้าวฟิวนกพูดด้วย นกพูดด้วย สวัสดีครับพีระวีมินตา ไม่ได้ไลฟ์นานครับเลยขึ้นสักสิบ ห้านาทีครับวันนี้ฝนตกครับฝนตก อ้าวอ้าวยังร้อง ไม่ยอมหยุดเลยครับนกร้องครับ อ้าว สวัสดีครับโค้ชพี่ไก่ครับ ฝนตกครับวันนี้ ตรงนี้ยังชุ่มๆอยู่เลย ดูดูกาฟิลครับ ทำท่าจะ ดูนกร้อง เอาไปแล้ว ร้องอยู่ตั้งนาน ฟิว ฟิวเอ้ย เอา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 ทำท่าละลาเหยื่อแล้วเอา ดูดูเซเว่นก็ทำท่า สวัสดีครับคุณยายครับ นาวิน ฟิว ฟิวไม่ยอมหันมาเลยครับ วันนี้ฝนตกครับตกตั้งแต่สี่โมงเย็น สี่โมงเย็นห้าโมงครึ่ง ประมาณห้าโมงครึ่งครับห้าโมงครึ่งหยุด ใช่ไหมแอร์ไป วิ่งแก๊ปแล้วครับ เครื่องบินมา วิ่งแก๊ปกันหมดแล้ว เหลือแต่กาฟิล กาฟิลเฝ้า กาฟิลเฝ้าห้องครับ ไปไหนอะไปไหน ฟิล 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 สวัสดีครับคุณยายวาดครับ พอดีฝนหยุดแล้วครับฝนหยุดแล้วก็เลยขึ้นมา ขึ้นมาดาดฟ้าครับลมมันเย็นหน่อย ฝนเพิ่งจะหยุดตก วันนี้ท้องฟ้าครับเช้าเช้าปลอดโปร่ง เย็นๆก็เอาความชุ่มฉ่ำมาให้ สวัสดีครับคุณข้าวแช่ครับ แม่น้องท็อปนะครับ นาวินครับน่าจะตัวเท่านี้แหละคงไม่โตแล้วครับ เป็นแมวไทยนะครับ พันธุ์ ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็ก ตัวเล็กแล้วก็ ขนาด ขวบสองเดือน หนึ่งปีกับสองเดือนแล้วครับเนี่ย ตัวเท่าเนี้ย ตัวนิดเดียว เป็นพันธุ์เล็กนะครับ นี่เซเว่นครับ ตัวเท่ากันเลย มาพร้อมกัน ฟิว ก็จะขึ้นสักสิบห้านาทีนะครับ ขึ้นสักสิบห้านาที ไม่ได้ขึ้นนานเลย เมื่อคืนกลับมาดึก ช่วงนี้ถ้าฝนไม่ตกห้าโมง ห้าโมงกว่า เพื่อนๆก็ไปวิ่งแก๊ปกันหมดแล้วครับ ดูทำท่าครับ ทำท่า จับจิ้งจกนะครับ เนี่ยไล่จับจิ้งจกเลย ตอนเย็นนี่โอ้ยฝนฟ้า ฟ้าร้องคำราม เสียงก้องเลยครับ เสียงก้องดัง เปรี้ยว โน่นกาฟิล ไปนอนอยู่บน บนโต๊ะนะครับ นอนอยู่โน่น พอดีมืดๆมาจิ้งจกจะลงมานะครับ จิ้งจกจะลงมาตรงหลอดไฟตรงนี้ กาฟิล สามตัวนี้ก็จะมานั่งรอ นั่งรอไล่จับจิ้งจกนะครับ เพราะว่า แต่ก่อนแถวนี้หนูเยอะครับ หนูเยอะ ตั้งแต่มีแมว หนูไม่มีเลย เพราะว่าแมวเดินออกไปโน่นหน้าประตูหน้าบ้าน กลางคืนก็เลาะ กลางวันก็เลาะ ทำอะไร ไอติมสวัสดีครับ คุณไอติมนะครับ ฟิล นอนสบายเลยครับ ตอนนี้กินเก่งเหมือนเดิม กาฟิลครับ กินเก่งเหมือนเดิมครับ ใส่กระดิ่งนะครับ ดูดูมาจอบแล้ว จอบแล้ว ทำไรฟิล มองไปนู่นหน้าประตูตัวหนึ่งมาแมวของหมูอ้วนนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ ชอบ ชอบมาไล่นะครับ เพราะว่าเขาตัวใหญ่ ชอบมาไล่ตัวเล็ก น้องนพดล ไม่มาแล้วครับ งอนแล้ว สงสัยจะงอน ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นานครับ คุณยาย ดองเขาเลยงอนเลยไม่มาเลย หายไปหมดแล้วครับตอนนี้ ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่นะ ก็มีน้ำใจมาช่วยก็ดี ในเมื่อเขาไม่มาก็มันมันก็ว่าไม่ได้เป็นสิทธิ์ของเขา เนาะฟิลเนาะ ไม่รู้กาฟิลจะอยู่ได้เท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> อ้าว หยอกกันแล้วฟิลหยอกกันแล้ว อยู่นู่นอยู่ อยู่ไปทางเหนือครับ คุณยายครับ อยู่ทางนู้นแหละ ทางเหนือ เออ ใครมาวะ ทางเหนือครับ เชียงใหม่ไปทางนู่นนะ
อาวิน
ไม่เชียงใหม่ก็แถวแถว
อาวิน
แถวตากขึ้นไป คงงอนคงไม่มาแล้วครับ ตอนนี้ ฟิล กาฟิลอาบน้ำไปรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยอาบน้ำไปรอบหนึ่ง อาบน้ำไปรอบหนึ่งแล้วตัวนุ่ม จับอาบน้ำเลยครับ ตอนสงกรานต์เสร็จ เอาลงแช่กะละมัง ใส่ครีม ครีมอาบน้ำตัวนี่ดำเลย เออไม่ใช่ตัวดำน้ำดำเลย ตอนนี้เริ่มจะโตแล้วครับ สงสัยคนรักแมว คนรักแมวเหมือนกัน สองตัวนี้ก็ไม่อ้วนแล้วก็ยังพร้อมเหมือนเดิม อยู่สองตัวเล่นกันอยู่สองตัว เพราะว่าสองตัวนี่เป็นตัวเมียนะครับ เป็นตัวเมีย กราฟิลเป็นตัวผู้นะครับ กราฟิลเป็นตัวผู้ เป็นหนุ่ม หนุ่มน้อย อ้าวแป๊บเดียวสิบห้านาทีแล้ว ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณคุณยายนะครับ คืนนี้นะครับบ้านคุณยายสองทุ่มนะครับ วันนี้ไม่ได้ออกข้างนอกแล้วครับ วันนี้หยุดวันหนึ่ง หยุดวันหนึ่งไม่ได้ออก ขอบคุณ คุณเขาแช่นะครับ แม่น้องท็อปนะครับ ขอบคุณคุณยายวาดนะครับ ขอบคุณโค้ชพี่ไก่นะครับ ขอบคุณพี่ละวีนะครับ มินตานะครับ ขอบคุณไอติมครับ ขอบคุณผู้ที่แวะผ่านไปผ่านมานะครับ น้องนพดลคงไม่มาจอดให้นะครับ วันนี้ วันนี้เพิ่งขึ้นไลน์นะครับ ถ้ามาก็ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ เจอกันไลน์หน้านะครับ สวัสดีครับ แมวโอ้หน้าครับ ดูหน้าโอ้หน้าไม่รับเลยกาฟิลครับ สวัสดีนะครับ เจอกันไลน์หน้า ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ